สวัสดีค่ะ ชาวธาตุลม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง kanjana tarot นะคะ วันนี้เราจะมาส่องดูชีวิตของคนรักเก่าของคุณกันนะคะ ว่าเขาเป็นอย่างไรกันบ้างเนาะ แล้วก็เขารู้สึกอย่างไรกับเราอยู่นะคะ ก่อนอื่นเรามาดูชีวิตของเขากันก่อนนะคะ ว่าเป็นอย่างไรเนาะ ไพ่ใบแรกนะคะได้ Knight of Cups เนาะ Knight of Cups เนี่ยมาบอกว่าชีวิตเขาในตอนนี้รายล้อมไปด้วยความรักรายล้อมไปด้วยเพื่อนฝูงรายล้อมไปด้วยคนที่พร้อมจะให้ใจกับเขานะคะ แต่ในใจลึกๆของเขาเองเนี่ยกลับเกิดมีความรู้สึกว่าเเขาขาดอะไรบางอย่างไปหรือเปล่า เขาขาดหนึ่งถ้วยไปหรือเปล่า นั่นก็คือ บางสิ่งบางอย่างที่เขาก็ยังไม่สามารถค้นพบว่ามันคืออะไรอะนะคะ สิ่งที่จะมาเติมเต็มให้กับเขาได้ให้มันเป็นสิบถ้วยอะนะคะ เขาอาจจะอยู่ในช่วงของการค้นหาว่า ใครคือสิ่งที่เขาต้องการ หรือว่าอะไรคือสิ่งที่เขาต้องการกันแน่นะคะ อาจจะดูเหมือนว่าชีวิตเขาเนี่ยเพียบพร้อม อาจจะดูเหมือนว่าชีวิตเขา ที่ที่คุณมองเห็นเนี่ย มันดูเหมือนโรยไปด้วยกลีบกุหลาบนะคะ แต่จริงๆแล้วใจเขาลึกๆเนี่ยรู้สึกขาดอะไรบางอย่างไปอยู่อะนะคะอืม และไพ่ใบต่อมานะคะได้ The Emperor หัวกลับเนาะ The Emperor เนี่ยหัวกลับเนี่ยมาบอกว่าเขาเนี่ยเคยเป็นคนที่มั่นใจในการตัดสินใจของตัวเองนะ เขาเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้าง มีความ เชื่อมั่น เชื่อมั่นในตัวเองสูงอะนะคะ แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่า เขาเกิดความแบบว่า มีความไม่มั่นใจอะใน ในตัวเองอะนะคะอืม และไพ่ใบต่อมานะคะได้ Six of Pentacles หัวกลับเนาะ Six of Pentacles หัวกลับเนี่ยมาบอกว่า ก่อนหน้านี้เขาเคยเป็นคนที่ให้เวลากับคนมากมายได้ เวลาใครมีปัญหา เอ่อ เรียกเขา เขาก็ไป ไปหาได้เลยทันทีอะนะคะอืมหรือว่าเวลาใคร อะไรก็ตามนะคะ เขาสามารถมีเวลาให้กับคนอื่นได้ทุกคนนะคะ แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าเขากำลังใช้สมาธิจดจ่อกับเรื่องบางสิ่งบางอย่างอยู่อะนะคะอืมจนไม่ไม่สามารถจะคิดหลายๆเรื่องไปพร้อมกันได้อะนะคะอืม ซึ่งมันก็สอดคล้องกับที่เราพูดกันมาเมื่อกี้อะเนาะว่า เขาอาจจะกำลังหาตามหาบางสิ่งบางอย่างอยู่ที่เขาขาดหายไปอะนะคะอืม ซึ่งเขาก็ไม่รู้ด้วยซ้ำอะว่ามันคืออะไรนะคะ เขาต้องการอะไร เขาเหมือนเขาอยู่ในช่วงของการค้นหาสิ่งที่เขาต้องการค้นหาตัวตนของตัวเองอะนะคะอืม และไพ่ใบต่อมานะคะได้ Page of Wands เนาะ Page of Wands หัวกลับนะคะมาบอกว่า มันมีบางสิ่งบางอย่างอะที่เขาอยากจะทำแต่เขาทำไม่ได้อะนะคะอืมหรือมันมีบางชีมันมีบางคนอะนะคะที่เขาอยากจะส่องดูชีวิตเรื่องราวเขาอยากที่จะรับรู้เรื่องราวของคนคนหนึ่งแต่เขาไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เลยอะนะคะนอกจาก ส่องดูหรือว่ามองอยู่ไกลๆอะนะคะไม่สามารถเข้าไปใกล้ได้อะนะคะ และไพ่ใบต่อมานะคะได้ The World เนาะ The World เนี่ยมาบอกว่า เอ่อ เขาเนี่ยจากที่ เคยเป็นคนที่เพียบพร้อมไปด้วยทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยแต่กลับตอนนี้เขา เกิดรู้สึกว่าเขาเหมือนไม่มีอะไรเลยเขาเหมือนมีตัวเปล่าเขาเหมือนไม่ได้มีอะไรติดตัวเข้ามาเลยอะไรเงี้ยนะคะก็ทำนองนี้เนาะอืม เดี๋ยวเรามาดูตัวตนของเขากันนะคะว่ามันเป็นอย่างไรบ้างเนาะ ได้ไพ่ Page of Pentacles นะคะ มีความรู้สึกว่าอย่างที่แม่หมอบอกนั่นแหละว่าเขากำลังโฟกัสกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งมากจนเกินไปนะคะจนไม่สนใจเรื่องอื่นๆเลยณตอนนี้นะคะอืม เหมือนเป็นช่วงที่เขาอยากจะหยุดพักแล้วก็ คิดว่าอะไรกันแน่นะที่เราต้องการมันคืออะไรเนี่ยที่เรายังรู้สึกขาดหายไปอยู่เนี่ยทั้งๆที่ชีวิตหรือว่ารอบข้างของเราอ่ะก็เต็มไปด้วยถ้วยก็เต็มไปด้วยทุกคนที่พร้อมจะ support ทุกคนที่พร้อมจะ ยื่นให้กับเขามากมายอะไรเงี้ยแต่ทำไม เขาถึงกลับ มีความสุขไม่สุดอะไรเงี้ยนะคะอืมเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะแล้วชาวธาตุลมล่ะรู้สึกยังไงกับเขาจริงๆแล้วนะคะ คุณได้ไพ่ Two of Cups นะคะ Two of Cups เนี่ยมาบอกว่า ชาวธาตุลมเนี่ยคุณก็ยังให้เขาเป็นที่หนึ่งในใจคุณอยู่นะคุณก็ยังรักเขาแล้วก็มีความมั่นคงให้แก่เขาแหละแต่คุณอาจจะไม่ได้เปิดเผยความรู้สึกให้เขารู้นะคะอืม ไม่ได้บอกออกไปนะว่ารู้สึกยังไงประมาณนี้นะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าความรู้สึกของเขาที่มีต่อชาวธาตุลมล่ะเป็นยังไงนะคะ ไพ่ใบแรกเนาะได้ Two of Swords นะคะ Two of Swords เนี่ยมาบอกว่าเอ่อเขาเกิดความสับสนในจิตใจของตัวเองนะคะ อืมว่าการที่เขาตัดสินใจเนี่ยตัดสินใจลงไปเนี่ยมันถูกหรือเปล่าหรือเขาควรจะกลับมาแก้ไขอะไรบางอย่างอะไรเงี้ยนะคะอืม ควรถอนคำพูดดีไหมอะไรเงี้ยเขาอาจจะเป็นคนเอ่อ ขอจบขอเลิกกับชาวธาตุลมอะนะคะแล้วก็ตอนนี้เขาอาจจะมานั่งคิดว่าที่เขาตัดสินใจลงไปเนี่ย อืมมันถูกไหม ซึ่งตอนนี้เขากำลังสับสนกับจิตใจตัวเองอยู่มากเลยนะคะ แล้วไพ่ใบต่อมาเนี่ยได้ Eight of Swords นะคะ Eight of Swords หัวกลับเนาะก็มาบอกว่า เอ่อเขาอยากที่จะหลุดพ้นจากปัญหาเขาอยากที่จะเอ่อลืม เขาอยากที่จะลืมเรื่องของเราอยู่เหมือนกันอะนะคะแต่ดูเหมือนว่ามันก็ยากอยู่นะคะเขาก็พยายามไปเล็กๆน้อยๆเนาะเพื่อที่จะลืมเรื่องของเราอยู่เหมือนกันนะคะอืม และไพ่ใบต่อมานะคะได้ Three of Wands หัวกลับเนาะ Three of Wands หัวกลับนะคะ ก็มาตอกย้ำอีกว่าถึงเขาจะทำวิธีไหนถึงเขาจะ พยายามไปมีรักกับคนใหม่หรือพยายามเปิดโอกาสให้กับคนอื่นๆนะคะหรือว่าหันไปสนใจเรื่องอื่นๆเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะลืมสิ่งที่เคยทำร่วมกับชาวธาตุลมมาเลยลืมเรื่องราวที่มีกับชาวธาตุลมมาได้เลยอะไรเงี้ยนะคะอืม เขาไม่สามารถจะลืมเราได้เช่นกันนะคะอืม และไพ่ใบต่อมานะคะได้ The Chariot Chariot เนี่ยมาบอกว่าจริงๆแล้วเขาอยากจะพุ่งตัวมาหา เราเลยนะคะอยากที่จะมาเคลียร์ใจเนาะหรือว่าอยากที่จะมาพูดสื่อสารกับเราบางอย่างนะคะด้วยอารมณ์ที่ร้อนแรงด้วยความรู้สึกที่แบบว่า มันเอ่อล้นนะคะมันอยากที่จะบอกอะไรบางสิ่งบางอย่างออกมาอยากที่จะแสดงบางสิ่งบางอย่างออกมานะคะอืมแต่เขาทำไม่ได้เพราะอะไรคุณอาจจะ เป็นคนบล็อกการติดต่อสื่อสารเขา หรือว่าคุณไม่อยากจะคุยกับเขาต่อไปแล้วอะนะคะอืม และไพ่ใบสุดท้ายนะคะได้ Four of Cups เนาะ แต่ก็มีบางสิ่งบางอย่างที่เอ่อ คืออย่างที่แม่หมอบอกนั่นแหละเนาะคือเราอาจจะเป็นคนที่ บล็อกเขาไม่อยากจะคุยกับเขาแล้วจากที่เราเคยจะคุยกับเขาแต่ตอนนี้เราไม่อยากจะไปต่อแล้วแต่เขาอะตอนนี้ดันอยากจะไปอยากจะมาบอกอะไรกับคุณบางอย่างอยากที่จะไปต่อกับชาวธาตุลมอยู่นะคะอืมแล้วก็มันก็ได้ไพ่ Four of Cups มาด้วยเนาะก็หมายความว่าตอนนี้ เอ่อ ถึงแม้ว่าเขาอยากจะถึงแม้ว่าเขาจะสับสนในจิตใจตัวเองอยู่ลึกๆก็ตามแต่เขาก็ยังต้องการชาวธาตุลมอยู่เขาก็ยังต้องการความสัมพันธ์นี้อยู่นะคะอืมเขาก็ยังอยากให้ชาวธาตุลมเอ่อกลับเข้ามาในชีวิตเขาหรือถ้าเขา กลับเข้ามาในชีวิตคุณเนี่ยก็ขอให้คุณเนี่ยรับเขาไว้ได้ไหมอะไรเงี้ยนะคะอืม ขอให้คุณเนี่ยเปิดใจรับเขาอีกได้ไหมอีกครั้งได้ไหมเขาอยากจะขอถ้าถ้าสิ่งที่เขาอยากจะพูดกับคุณคือเขาอยากจะขอให้คุณเนี่ย เอ่อให้โอกาสเขาอีกครั้งได้ไหมประมาณนี้นะคะชาวธาตุลมนี่ก็คือชีวิตของคนรักเก่าของคุณนะคะอืมถ้าเป็นอย่างไรบ้างนะคะตรงหรือไม่ตรงยังไงสามารถคอมเมนต์ได้นะคะแม่หมอก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเป็นไงบ้างเนาะ ก็วันนี้นะคะก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะถ้าใครที่มีอ่า มีหัวข้อดีๆอยากให้แม่หมอทำคลิปนะคะก็สามารถแจ้งลงใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเนาะสวัสดีค่ะ